ครับเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวนะครับกันสะบัด ตัวนี้นะครับ กว่าจะใส่ได้ก็ยากพอสมควรนะครับ ดูครับต้องเจาะ ไฟเลี้ยวนะครับตรงนี้นะครับต้องตัดออกนะครับ เพราะว่าเวลาเลี้ยวนะครับถ้าไม่ตัดมันจะเลี้ยวไม่ได้นะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ข้างบนนะครับ ตอนนี้ก็ปรับ อันนี้สองคลิกที่สองเองนะครับ อันนี้คือเบอร์ศูนย์เลยนะครับ เราลองปรับประมาณเบอร์สอง หนึ่งสองคลิกเรียบร้อยครับ ไปดูครับ โค้งเดียวนะครับ ลองเข็นดูนะ ห่อโคตรแข็ง
มากันแล้วครับมากันแล้วพ่อแม่พี่น้องด้านนอกด้านในด้านซ้ายด้านขวารถบริการจำหน่ายพันไม้หลากหลายชนิดมากันแล้วสนจิตสนใจอยากได้ต้นไม้พันไม้ออกมาเลือกดูเลือกชมกันได้ครับ
จับ จี พี เอส ไปด้วยนะครับ
จะเป็นต้นมะกรูดต้นมะนาวต้นมะพร้าวน้ำหอมต้นมะไฟหวานต้น
ยังยังไม่เปิด
หวานหรือต้องการอยากจะได้พันธุ์มะม่วงมันพันธุ์มะม่วงหวานต้นมะม่วงฟ้าลั่นหนองแตกเขียวเสวยโชค
โอ้ เกียร์หนึ่ง
มะม่วงพันธุ์สามฤดูหรืออยากจะได้พันธุ์เงาะโรงเรียนพันธุ์ทุเรียนหมอนทอง
โอ้รถหลัง
หรือจะเป็นต้นลองกองลิ้นจี่ต้นมะปรางไข่ต้นมะพร้าว
ไปเพื่อน
ของเราได้เลย รถบริการของเราทำจากทำไปเพื่อได้ยินเสียงของเราแล้วก็ออกมายืนเรียกรถบริการของเราเลยครับ
เกียร์หนึ่งนะครับ สามสิบแปด สุดแล้ว เกียร์สองเออ เกียร์สอง สี่สิบหกนะครับ โอ้โห หนึ่งสามห้าสองสี่สิบหก สุดแล้วครับ เกียร์สาม สี่สิบเก้านะครับ อันนี้แบตเต็มนะครับสุดๆแล้วนะครับ โอ้ห้าสิบ มีไหลมีไหล สุดแล้ว ได้ห้าสิบนะครับ กันสะบัดก็เนี่ยปล่อยมือได้นะครับ แต่ปล่อยสองมือยังไม่ได้นะ โชคมันไม่ดีโชคหน้าไม่ค่อยดีนะปล่อยได้ข้างเดียวนะ ตอนแรกมันจะสะบัดแรงกว่านี้นะครับนี่เราปล่อยนะครับ มีคนถามว่าถ้าปั่นจะได้เท่าไหร่นะครับ เราหยุดก่อนนะครับ ความเร็วสูงสุดเกียร์สามนะครับ ห้าสิบจุดหก นะครับ ลองปั่นดูนะครับ สิบเอ็ดนะครับ โอ้โห ใครปั่นได้นี่โคตรเก่ง ไม่ได้บิดคันเร่งนะครับ ได้ประมาณแปดนะครับ วิ่งยังจะเร็วกว่านี้ เจ็ดแปดนะครับ ไป ถ้าประหยัดแบตก็ต้องได้แค่เกียร์หนึ่งนะครับ ถ้าเกียร์สองมันจะดึงทันทีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ กันสะบัดก็โอเคครับ โอ้